ภาษาไทยเรียกอะไร
เมืองเก่า
เมืองเก่าใช่เมืองเก่า
วันนี้เรามาเที่ยวเมืองเก่าค่ะ
เมืองเก่าและเมืองสงครามสมัยก่อน
ตาหาที่จอดรถก่อน ถึงแล้ว หาที่จอดรถก่อน โหประเทศนี้
มีแต่น้ำมีแต่เรือ
สะอ่อนเรือเขาเนาะ มีแต่เรือ เรือส่วนตัวด้วย
Het zijn wel een parkeerplaats is, hè?
เนี่ย
Ja, daar zit ik hem nou.
ติดทะเลอีกแล้วค่ะ
Omdat deze kleur
Nee, ik zit ook wat
van de Dinsdag
mensen aan het werken.
ที่ทหารเขาจะอยู่ใต้ดินเนี่ย
นั่นน่ะมีม็อบมีนั่นด้วย
ที่มีกำแพงเขาจะอยู่ใน
Uit de
เห็นไหม
ทำเป็นรูทำเป็นที่กบดาน
14e eeuw allemaal, hè, dit, hè?
นะ
ใช่ที่ต้องเข้าคนมาก็ไม่
รอบนอกเมืองก็จะเป็นน้ำ กันศัตรูใช่ไหมยาย
ใช่ สมัยก่อน
เราหาที่จอดรถยังไม่ได้เลย หาที่จอดรถอยู่
Hier maar vol, hè?
ติดทะเลอีกแล้วครับ
Hier allemaal vol. อะไรไม่รู้
สวัสดีค่ะ วันนี้สิพาเที่ยว <laughs> ตาซิ่งตาหรือไม่ <laughs> อีนี่บ้า
เรียน
<laughs> สวัสดีไปตา สิพามาเที่ยวเมืองเก่าค่ะ เมืองเก่า ทางบ้านยาย ตากับยายแถวบ้านตากับยายค่ะ อุ้ย เรือลำสีส้มเรือใหญ่ เรือใหญ่ อันนี้ ยายนี่เขาเรียกเรืออะไรนะยาย
แล้วก็เรือที่เหมือนไม่รู้เรียกเรืออะไรวะที่
ไอ้ที่เขาเหมาเที่ยวกันน่ะเนาะ
เออคล้ายๆกันเนาะ
สวยอ่ะ อุ้ยลำใหญ่ก็มีค่ะ ว่าบรรยากาศดี บรรยากาศดีมากยาย
ดูตรงนั้นสิเก่าใช่ไหมเก่า
ไม่ได้เอาไม้เซลฟี่มา
เห็นไหมตรงนั้นเก่าเพราะเขาทำให้ตรงที่ เขาเรียกอะไรฮะที่เป็นที่กำบังสู้กันอ่ะ
โอ้ยเนี่ยลำใหญ่มากยาย
แล้วปกติใหญ่กว่านี้
กี่ล้านไม่รู้เนี่ย อุ้ยอยากได้อยากมี
ปกติมันมีเรือเยอะแยะอะไรแต่เรือนี่ไม่มีเรือ
ตา
นะ
ตาซื้อสักลำสิ
ดูปืนดิ
โอ้ใหญ่
ดูปืน
ใหญ่รู้มากเลย ไหนปืน
แล้วไง
<laughs> เดี๋ยวถ่ายด้านหน้าให้ดู ตอนนี้กำลังเดินไปชมวัง วังอะไรนะยาย วังอะไร
วังวันนี้วันน้ำมัน ยากับอะไร
Dat is Willem van Oranje.
เวมฟอนโอรันเนี่ย
คือ
คือวังเขาชื่อเขาชื่อที่กษัตริย์เขาอยู่
แต่ก่อนเขาก็ปกครองเหมือนเราเหรอ
ใช่
พระมหากษัตริย์
Dat was
วังเก่าตอนนี้เป็นอะไรคอมมิวนิสต์แล้ว
Akira.
ตอนนี้มีกษัตริย์อยู่
Akira, dat was de zomerrestaurant.
<laughs> ตอนนี้ยายปกครองอะไร
Een van de
ก็ปกครองด้วยกษัตริย์ไง
ยังมีกษัตริย์ด้วยเหรอ
มีอยู่ทุกวัน
แต่นี่ก็จะเป็นวังเก่า
ใช่
อ๋อ
ที่ฮอลแลนด์ก็ยังมีกษัตริย์อยู่
เหรอนึกว่าเปลี่ยนระบบการปกค่รอง
เออมี นี ปกครองเหมือนเมืองไทยนี่แหละ
เออการปกครองเหมือนเมืองไทย
ปกครองเหมือนอังกฤษแหละเหมือนมีกษัตริย์อยู่เออ
เหรอ
มีกษัตริย์เหมือนกับสเปนก็ยังมีกษัตริย์อยู่นี่
อืม
Eventjes de mensen zo
แมงกะไซ เรือสำเภา เนี่ยใบสำเภาเขาเก็บไว้ ปุ่นน่ะสาย จักว่าเสียกหยังแหน่ก็จำได้บ่เสียกผูกหยังแหน่ กำลังจะเดินขึ้นไปเมืองเก่าค่ะ ทางไป
Van gebouw.
Dat is weer nieuw wat er al maar dat is.
Voor mij wel van 1588
Ja, dan moet je mooi kleine bordjes kijken.
en anno.
ตัวนี้เรียกว่าเรือนจำค่ะ เป็นหลายปีแล้วเนาะยาย200-300 ปีแล้วเหรอ
300 ปี
300 ปีที่แล้วเขาสั่งเป็นเมืองท่องเที่ยวเนาะค่ะมีร้านอาหาร อ๋อ อันนี้เป็นเรือนจำเก่า ยายว่าเด้ เรือนจำ
Nee, wat boven?
สูงอยู่นะ
Dat wordt betekent boven, hè?
เราจะเดินไปเรื่อยๆ
Oh, van de ja.
โบสถ์โบสถ์โบสถ์ เราจะไปวางไปอีกฝั่ง เรามาถึงแล้วค่ะ
เจ้าเมืองนะเขาเรียกเจ้าเมืองอยู่
อ๋อที่เจ้าเมือง เจ้าเมืองไม่ใช่พระมหากษัตริย์ค่ะ เออเจ้าเมืองที่คุมเมืองนี้ ที่ดูแลเมืองนี้ใช่ไหมยายถึงแล้ว ไอ้ห้าวกันนึกว่าวังพระมหากษัตริย์บ่แม่นเด้อ วังเจ้าเมืองที่เพิ่นดูแลเมืองนี้สมัยสงครามพุ่นล่ะ เป็นเมืองเก่าค่ะกลายเป็นพิพิธภัณฑ์เหรอยาย นี่ค่ะ สวยมากจ้ะ รอบนอก Museum
เวลา
เอาหัวใส่เนี่ยนะ
เอาหัวใส่คออ่ะเหมือนกับไอ
ลงโทษ
เหมือนกับอะไรนะเหมือนกับเปาจิ้นอ่ะเออเหมือนกับเปาจิ้นเลยเห็นไหม
ประหารชีวิตเหรอ เหมือนประหารชีวิต นั่นน่ะนะ เราไม่เดินเข้าไปนะคะ
เออ
เราก็กลัว
แล้วเขาก็มันจะตายเลย
นี่ค่ะ
กินเอง
ดูเป็นล็อกคอล็อกแขนไว้เนาะยาย
ฮะ
ล็อกคอล็อกแขนไว้นะ
ใช่เขาเปิดเห็นไหมที่เขาเปิดได้เขาล็อกคอล็อก
ปืนใหญ่ มีคลองน้ำไหม เหมือนบ้านนั่นเลยพี่น้อง รอบเมืองเก่า นะส่วนมากจะขุดคลองล้อมรอบ คือกัน ตาไปไหนอ่ะ ต่อไปยาย <laughs> เราจะไปหามัชรูมค่ะ มัชรูม
ไม้ข้างๆเป็นน้ำอ้อมหมดเลย
มันแห้งจัง มันจะมีไหมเนี่ย
ข้างบนนี่ก็เป็นคลอง
ว้า โอ้ยเป็นคลองใหญ่เลยข้างบน ข้างล่างเป็นคลองเล็ก รอบเมือง
เขาทำอ้อมนี่คลองสมัยก่อน
อันนี้เป็นคลองใหญ่เนี่ย
อันนี้คลองใช่อันนี้เป็นคลองสมัยใหม่
อย่างใหญ่เลย
ที่ก็ไม่ให้พวกอะไรข้าศึกเข้าเมืองได้นะ บ้านเราก็ทำกำแพง
มันต้องว่ายน้ำข้ามใช่ไหม
ใช่บ้านเรา
บ้านเราก็เป็นอย่างนี้ยาย
เหรอ
จ้าก็เป็นคลอง
สงครามสมัยก่อนอ่ะ
ล้อมรอบเหมือนกันแล้วก็ประตูกำแพงเมือง ทุกอย่างป้องกันหมดหมักเล็บแมว <laughs> หมักเล็บแมว เหมือนบักเบนบ้านเราเลยยาย บักเบน อันนี้ดกกว่า เห็ด <laughs> Not food
นี่
น่าจะเป็นเห็ดผึ้งเนาะ
ไม่รู้จัก
ดูดิ
เยอะเลยอ่ะ นี่เอาด้วย
<laughs> เต็มเลย เต็มเลย
แต่ไม่รู้เห็ดอะไรอ่ะ
อุ้ยยายถ้าเป็นเห็ดผึ้งนี่เนาะ
เออแต่ไม่รู้เห็ดอะไร
พูดน่ะ บาดพูดน่ะพูดน่ะ
เยอะมีแต่เห็ดนะเนี่ยมีแต่เห็ดด้วยเนี่ย
แม่นเบิด
แม่นหมดเลยเนี่ยจะเห็ดอย่างดอก
โอ้นู่นน่ะ
แต่ว่ามันแก่แล้ว
ดำๆเหมือนเห็ดผึ้งเลยตอนแรกนึกว่าเห็ดผึ้ง
เนาะ
เห็ดผึ้งหมวกดำอ่ะโอ้ยเต็มเลยค่ะเจออีกแล้ว
ยายคิดว่ามัน น่ะ เห็ดอย่างวะ
หลายอีหลีว่าเห็ด
เนี่ย
พูดน่ะ
โอ้ยเห็ด
โอ้ยน่าจะเป็นเห็ดผึ้งเนาะยาย
เห็ดผึ้งหรือเห็ดหอมอ่ะที่ก็ทำ
เต็มเลยอ่ะ
เห็ดหอมอ่ะใช่หรือเปล่า
ผัก โอ้สวย เราเดินลัดเลาะเขามาครับ หายางเล่นชมบรรยากาศค่ะ หาเห็ด <laughs> มาเที่ยวด้วยหาเห็ดด้วยค่ะ คุณนะสวนผักเจ้าเว้ยพี่น้อง คุณนะคุณนะพ่อใหญ่ชวนไปหลัก ไปบ่ได้มันเป็นคลองน้ำ <laughs> เป็นคลองน้ำนี่ข้ามไปบ่ได้ค่ะ ไปหาเห็ดต่อกันหาได้ ย่างไปเรื่อยๆ พาไปชมบรรยากาศเรื่อยๆค่ะมื้อนี้วันว่าง พาอยู่แต่ในครัวหลาย ออกมาดูบรรยากาศ ข้างนอก เฮ้ย หมาเฮาหมา แน่จริงข้ามมาสิ ข้ามน้ำมาเลย <laughs> ฐานอย่างใหญ่เลย เป็นภูเขาเลยค่ะ แต่ละประเทศ ก็มีสงครามโลกเหมือนกัน ไว้เล่าเป็นประวัติ <laughs> อากาศดีค่ะ เนี่ย เหมือน ห้องเก็บของเก็บปืนเก็บอาวุธที่ยาย โอ้ สวนดอกไม้ โอ้ยซูมให้ดูไม่ได้ บรรยากาศรอบเมือง จะมีคูน้ำตลอด เห็นบ่จ้าดอกไม้ ฉันซูมไม่ได้ แดดมันส่องมันไม่ค่อยเห็นดอก นี่แถวนางตกปลา อุ้ยอากาศดี อากาศดีมากเลย
อุ๊ย รถไอติมดีสุด
<laughs> ไอติมแท่ง หนูเอารสทุเรียนนะ ยายสั่งให้ด้วย น้ำเสียสมัยโบราณนะ เมืองเก่ามันก็สิบรรยากาศจังซี่ล่ะค่ะ เหมือนกันกับบ้านเฮา ให้คนเดินชมเดินเที่ยว สระบัว
สระบัว
โอ้ยบรรยากาศ
เนี่ยลองโทนี่ไปทำหมากัดไอออนตกไปเลยนะ
อย่านะ ตาอย่านะ ตาอย่าแกล้งนะ ตาชอบอยู่ข้างหลัง <laughs> ตาสีสุก ซอกแซก เขาทำซอกแซกเลยยาย สูงสูงต่ำต่ำ <laughs> ตาไงหลังเนอะ อันนี้ก็เป็นคลองน้ำ ส่วนนั้นเป็นทะเลจ้ะเห็นบ่เรือแล่นอยู่จ้ะนั่นนะ เห็นเรือไหมเอ่ยเห็นนะ เรือขนส่งสินค้า มองว่าก็เห็น ล้อมรอบด้วยทะเลค่ะ เดินออกมาจากในป่าแล้ว สระบัวค่ะ เบิ่งเบิ่งสระบัว เหมือนบัวบ้านเราเลยยายเอาบัวไปตำปะ นู่นข้างหน้าเป็นทะเลเห็นไหมคะเรือเมื่อกี้นี่ นี่ตรงนี้เป็นคูคลอง สนามรบ นี่เห็นปะมีกำแพงเมืองค่ะ กำแพงเมือง สมัยก่อน เป็นเมืองเก่า แต่ละเมืองเนาะก็มีสงครามเนาะ ก็มีประวัติศาสตร์ไว้เล่าให้ลูกให้หลานฟัง ตอนนี้เป็นเรือจอดเต็มแล้ว ทะเลนี่ส่วนมากแต่ขนส่งสินค้านะ นะเรือลำบักใหญ่ขนสินค้า ย่อ แอปเปิลน้อย โอ้ยน่ากินน่ะเหมือนยวนเกาหลีเลยอ่ะ ค่ะ ลูกเล็กๆ ดกมากแอปเปิลใหญ่ ตากระยายเสีย ตากระยายเสีย ตา เห็นเสียแดงๆแล้วล่ะ ตากระยายหลี ตากระยายหลี
ไอออนก็ถ่ายดิออน
ฮะ
Come look there.
สวยไหมเนี่ย ถ่ายรูปตรงนี้ก็สวย
ใช่ใช่ยาย
ใต้สุดเนี่ย
ถ่ายเนี่ย เหมือน ห้องเก็บของเก็บปืนเก็บอาวุธดิยาย โอ้ <laughs> พอลุงไปใส่มากเลย หาร้านกินกาแฟกันจ้า ไปละจ้า เมื่อยนั่งพัก กินกาแฟไม่ได้กลัวเมาอีกยาย บรรยากาศ กินกาแฟไม่ได้กลัวเมาอีก ข้างร้านกาแฟ อากาศดีมากเลย ชื่อ